สวัสดีครับ อยู่ผม MG By boat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมสำหรับรถรุ่น MG HS ระบบน้ำมันและ MG HS PHEV นะครับผม ฟังก์ชันนี้จะเหมาะสำหรับช่วงนี้มากเลยนะครับผมหน้าร้อนสำหรับลูกค้าท่านใดที่จำเป็นต้องจอดรถไว้กลางแจ้งตากแดดไว้นานๆนะครับผมแล้วต้องการไปที่รถ แล้วอยากให้รถระบายความร้อนออกจากตัวรถก่อนที่จะขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำฟังก์ชันนี้นะครับ ให้ลูกค้านำกุญแจนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ ให้ทำการปลดล็อกกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ประมาณห้าวินะครับ แล้วเดี๋ยวกระจกทั้งสี่บานรวมถึงรุ่นที่มีหลังคาซันรูฟจะเปิดทุกบานนะครับผมเดี๋ยวดูได้เลย อ่าก็เปิดไว้นะครับ ทุกบานเพื่อให้ความร้อนที่อยู่ในรถนะครับผมได้ระบายออกมาก่อนที่เราจะไปถึงตัวรถนะครับผมอ่าฟังก์ชันนี้ก็มาแนะนำนะครับเผื่อใครที่ต้องการใช้นะครับผมส่วนวิธีการจะปิดนะครับผมก็ให้มาที่เดิมนะครับผมที่กุญแจนะครับ กดไปที่ปุ่มล็อกรถค้างไว้นะครับ ประมาณห้าวิเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเขาก็จะปิดทั้งสี่บานนะครับ รวมถึงหลังคาซันรูฟมาครับผมฟังก์ชันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบก็แล้วต้องการแล้วรถจำเป็นต้องจอดไว้กลางแจ้งนะครับผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับผมก็สุดท้ายก็ท่านใดต้องการสอบถามโปรโมชั่นหรือรายละเอียดตัวรถ หรือต้องการให้ช่วยดูแลในการออกรถนะครับผมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์มาได้นะครับผมเพื่อนำไปเป็นกำลังใจแล้วก็นำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ